สามัคคีของสังคมคือพลังที่จะสร้างชาติและสนามให้เข้มแข็งนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกวันพระธรรมะมีสติ สวัสดีค่ะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ง่วงนอนปะ ง่วงนอนไหม
กินให้หมดก่อน
ฮะ
กินให้หมดก่อน
คนเรามีความชอบที่แตกต่าง ส่วนผมหลงใหลในสีดำ ถ้าเป็นกาแฟดำต้องซุปเปอร์คลาสสิกกลมกล่อมลงตัว ดำแบบ super rich espresso ถึงใจสายเข้ม ดื่มดำเย็นดื่มดำต้องซุปเปอร์กาแฟดำ
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนชงไม่กลัว ใช้ดาวนี่ใหม่ ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน
เอ๊ะ
ใหม่ดาวนี่
แร่ธาตุธรรมชาติประเภทโลหะ ลักษณะเป็นเกล็ด เม็ดกลม และก้อนใหญ่ หลอมเป็นแท่ง ตัวกลางการแลกเปลี่ยนสินค้า สะท้อนความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเครื่องประดับล้ำค่า บ่งบอกถึงฐานะมั่งคั่ง
<laughs>
ยายเพลียหลับแล้วจ้ะ
และยังเป็นประณีตศิลป์
ตาก็ง่วง <laughs>
และงานด้วยภูมิปัญญาช่างไทย แห่งดินแดนสุวรรณภูมิ
พี่จิ๋มยาหยอดตาของพ่ออ่ะ
อือฮึ
มันจะมีหยอดข้างขวาข้างเดียวใช้
อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เช้าเย็นนะ
อือฮึ
ค้นพบเศียรพระพุทธรูป
แล้วก็มีไอ้ทุก2 ชั่วโมงใช่ป่ะไอ้น้ำตาเทียมอ่ะ
และเครื่องประดับทองคำรูปแบบต่างๆบ่งบอกความเจริญรุ่งเรืองในอดีตของเมืองโบราณที่มีอายุยาวนานนับพันปี
แล้วก็มีก่อนนอน ก่อนนอนกับน้ำตาเทียมจะคล้ายๆกันแต่น้ำตาเทียมจะอ้วนๆหน่อย <laughs>
การค้าทองคำมีมาตั้งแต่สมัยกรุง
เดี๋ยวก็ดู
ก่อนนอนนี้หยอดสองข้าง
สุโขทัย ตามหลักฐานศิลาจารึก
จ้ะ เดี๋ยวดูหน้าซอง
พี่จิ๋มกินข้าวเหรอ
การใช้ทองคำสร้างพระพุทธ
ไม่หิวกินขนมละ
เหรอจ้ะ
รูป ของใช้และเครื่องประดับต่างๆ งานทองสกุลช่างสุโขทัยยังคงลวดลายประณีต จิตรงดงาม สืบทอดมาจนปัจจุบัน ยุคสูงสุดแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยทองคำคือ สมัยกรุงศรีอยุธยา มีหลักฐานสำคัญจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เจ้าสามพระยา ทั้งพระพุทธรูป พระพิมพ์
เฮ้ย
เครื่องราชปฏิสันถาร
อืมอะไรเหรอ
เครื่องราชูปโภค
นี่
มันนี่
เครื่องยศ เครื่องประดับ การผสมผสานศิลปวิทยาระหว่างช่างทองหลวงและช่างทองพื้นเมือง มักถ่ายทอดกันเฉพาะกลุ่มลูกหลานหรือเครือญาติ อย่างช่างทองเมืองเพชร ดัดแปลงจากธรรมชาติบนเส้นทางทองคำอีกสายหนึ่ง เครื่องประดับทองโบราณมักจะได้รับความนิยมเฉพาะกลุ่ม นักออกแบบเครื่องประดับรุ่นใหม่จึงพยายามผสมผสานลวดลายทันสมัยเข้าไปในผลงาน
แนวคิดในการออกแบบนะคะ เราก็ พยายามที่จะอนุรักษ์รักษารากเหง้าแบบดั้งเดิมของเราเนี่ยเอาไว้ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พยายามประยุกต์และต่อยอดในการนำเสนอมุมมองใหม่ๆของชิ้นงาน เราก็พยายามที่จะสอดแทรกเรื่องของคติความเชื่อ เรื่องของวัฒนธรรมของไทยเนี่ยเข้าไป เราก็จะมีการไปศึกษาค้นคว้าพวกประวัติศาสตร์ พวกข้อมูลต่างๆ มาถ่ายทอดสู่ผู้ออกแบบ แล้วก็จะทำงานร่วมกับคุณตั้มนิกรจันตตา